ค่ะอาการขี้หลงขี้ลืมนะคะเป็นได้ทุกคนนะคะและเป็นได้ทุกวัยนะคะคนหนุ่มสาวเนี่ยเป็นวัยที่อาจจะมีอาการขี้หลงขี้ลืมได้หรือคนสูงอายุก็อาจจะขี้หลงขี้ลืมได้ไม่จำเป็นว่าการขี้หลงขี้ลืมเนี่ยจะต้องเป็นภาวะสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์เสมอไปเช่นอาจจะเกิดจากความเครียดหรือสมาธิสั้นไม่มีสมาธิในการที่จะจดจำสิ่งต่างๆจนทำให้อาการคล้ายกับอาการสมองเสื่อมได้ทีนี้เราต้องมาแยกว่าอาการขี้หลงขี้ลืมเนี่ยเป็นบ่อยมากแค่ไหนและส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราหรือเปล่าถ้าเป็นมากเนี่ยควรจะมาพบแพทย์โรคอัลไซเมอร์บางโรคบางประเภทที่อาจจะมีอายุที่น้อยลงน้อยกว่า 65 ปีเช่นประมาณ 50-60 ปีแต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากค่ะก็ประมาณ 5% ได้ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีประวัติพันธุกรรมหรือว่าอาจจะมียีนผิดปกติเช่นยีน ApoE เป็นต้นซึ่งจะทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ในคนอายุน้อยๆได้ค่ะอย่างไรก็ตามก็อย่าลืมเช็คตัวเองนะคะว่าอาการขี้หลงขี้ลืมของเราเนี่ยเป็นปกติ หรือเกิดจากภาวะสมองเสื่อมค่ะ